สวัสดีครับนี่อยู่ผม champ300 นะกับในช่วงทำมาหาแดกนะวันนี้เรากลับมากับรถหนึ่งคันที่เราขายดีมากแต่คันนี้เป็นคันแรกและรุ่นพิเศษนะครับที่เรานำเข้ามา ตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Mini Countryman SD หลายๆคนคงงงว่า SD คืออะไรวะ SD ก็คือเครื่องเทอร์โบและดีเซลเป็นตัวเต็มสุดนะครับรถออกศูนย์มิลเลนเนียมเลยนะครับมิลเลนเนียมออโต้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นกิโลรถปี สิบห้า นะครับรถคันนี้สีดำเดิมจากโรงงานออปชั่นเต็มสุดพลังของมิลเลนเนียมที่จะมีเลยนะครับราคาเราเปิดที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทหลายๆคนอื่นอาจจะตั้งอยู่ล้านห้าล้านหก ล้านสี่ก็มีเท่าเราก็มีแพงกว่าเราก็มีถูกเราก็มีแต่เราตั้งหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นมี warranty ให้คุณมีการการันตีให้คุณสบายใจได้ดูรถไม่เป็นซื้อรถไม่เป็นมาซื้อที่เราครับสบายใจได้แต่รถมือสองคุณต้องทำใจว่ามันมีการสึกหรอกันอะไรก็แล้วแต่ออกไปสามวันสี่วันเจ็ดวันอาจจะมีปัญหาก็แล้วแต่มันคือรถมือสองนะครับมันไม่สามารถตอบได้ว่ามันจะพังเมื่อไหร่นะครับแต่สบายใจได้ว่ารถมือสองประหยัดกว่ารถใหม่หลายเท่ามาเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้ดีกว่าสีดำเดิมจากโรงงานตัวไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับเป็นกระสุนเรียบร้อยแล้วกันชนนงกันชนหน้าเดิมจากโรงงานนะครับรถคันนี้ไม่รวมเลขทะเบียนห้าห้าสามเจ้าของเก่าถอดคืนนะครับมาเรามาดูด้วยรอบของรถคันนี้ครับล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับลายกล้วยสีดำพร้อมยาง Continental Sport นะครับตัวนี้เป็นขับ All โฟร์ ขับสี่แล้วนะครับตัวด้านข้างเป็นโครมงโครเมียมครบหมดแล้วก็ตัวกระจกมองข้างเป็น Black Jack นะครับแล้วก็ภายในเป็นพวงมาลัย multifunction จอคอมมานะครับเกียร์ออโต้แล้วก็มีเล้าตรงกลางนะครับแล้วก็ตัวประตูประตูประตูอะไรไฟฟ้าหมดเลขไมล์เพียง หกหมื่นกว่ากิโลเท่านั้นนะครับเครื่องเสียง Harman Kardon แล้วก็ตัวนี้นะครับตัว scuff plate เป็น Cooper S นะครับตัวสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูในโซนด้านหลังเบาะเป็นเบาะธรรมดานะครับเราหลายคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยอยากได้เป็นเบาะเล้านู่นนี่นั่นเอาเป็นว่าเบาะเล้าเนี่ยนั่งได้แค่สองคนแต่เบาะเนี้ยนั่งได้สามคนนะครับแล้วแต่คนชอบส่วนตัวผมชอบเบาะแบบนี้แต่คนไทยนะครับของต้องมีอยากได้เบาะเล้าคิดกันเอาเองแล้วกันนานาจิตตังนะครับมาตัวด้านหลังเนี่ยเป็นโลโก้ตัวใหม่ละ Countryman Cooper SD ตัวสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับมาเราดูฝาท้ายก็เดิมๆไม่ต้องพูดอะไรมากไม่มีการแกะเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบหมดสวยเดิมนะสำหรับใครที่สนใจสบายใจได้ไม่ต้องกลัวนะครับแม็กกะไลต่างๆสวยกิฟนะครับเดี๋ยวเรามาดูในโซนของห้องเครื่องดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับหลายๆคนคงดูแล้วแหละว่าเฮ้ยรอยเม็ดอาร์ตต่างๆอะไรเป็นยังไงอ่ะดูตัวนี้ดีกว่า รหัสตัวถังอยู่ครบหมดสติกเกอร์อยู่ครบหมดเม็ดอาร์ตต่างๆอยู่ครบหมดนะครับแผงกันความร้อนอยู่ครบหมดฝาโปงฝาโปงสวยกิ๊บไม่มีการแกะไม่มีการขยับน็อตที่สีแต้มจากโรงงานอยู่ครบหมดเครื่องทุกอย่างสวยใสตลอดนะครับรถนี้รถเจ้าของของรุ่นพี่ที่ผมใช้เองมกครบสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบดูแลรักษารถมากเจ้าของมีรถเยอะมากแล้วก็ทำการ service รถตลอดเวลารถสวยแน่นอนการันตีได้สำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับเป็น Mini Cooper Countryman S SD นะครับ ตัวดีเซล ALL4 ขับ สี่ รถศูนย์มิเลเนียมไมล์หกหมื่นกว่าโลนะครับ วิ่งน้อยมากสำหรับใครที่สนใจสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับ ก็ฟรีจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณล้านสามถึงล้านสี่นะครับ อยู่ที่เครดิตของลูกค้านะครับฟรี warranty คุณ หนึ่ง ปีหรือหนึ่งหมื่นกิโลเครื่องเกียร์และส่วนคู่ อี ซี ยู ต่างๆ พร้อมสไลด์ on ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แถมฟรี glass coating แบบเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่องออกไปเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเท่าที่รถมือสองจะทำได้นะครับ แล้วเราอยากการันตีตัวรถคันนี้ว่าไม่มีการชนหนักชนโครงสร้างเสียพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อนะครับทางเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณอีก สองแสน บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจติดต่อด่วนเลยนะฮะ ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ สี่ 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 และไลน์ Official ของโชว์รูมนะครับ at sign สามศูนย์ underscore garagelife มีด้านหน้านะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง channel YouTube นี้ด้วยนะครับ ถ้าอยากจะให้กำลังใจเราพิมพ์แค่ hashtag เอฟ ซี สามร้อย เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับผม champ300 ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ รถราคานี้สภาพนี้ถ้าอยากจะได้มันอยู่แล้วหวดเลยครับ คุ้มมาก